อันนี้ซี่โครงอะไร
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูครับ
พี่
สวัสดีครับ
พี่ขวัญครับ พี่ขวัญครับวันนี้เราต้องมาฟังเราลองเสียงสูงครับ
โอ้สูงเดี๋ยวต้นไม้อันไหนสูงอ่ะ
ผมว่าหลังคา
มีแต่ป่าข้าวโพด
ผมว่าหลังคาครับ
หลอดตายแล้วหลอด กดยังครับ
กดแล้วค่ะ
อ๋อกดแล้วกดไลค์ยัง
เดี๋ยวอะไร
มาเลยเชฟแม่งมานี่ผมหน่อย
ได้ครับได้ครับ
พอดีเข้าแล้วเนาะเอ๊ะก็ไม่ได้ไปวันเกิดผม แล้ววันนี้ฉลองยอดซับ10,000 ซับพอดี
โอ้10,000แล้วครับ
10,000แล้วนะครับ
จะแจกคนเท่าไหร่ครับ
ของแท้
ถุงยางอนามัยคนละอันโอ้โหโทษโทษพูดเล่นนะฮะพอดีคราวแล้วผมได้ไปฝางเนาะ แล้วลุงเด่นจัดให้แล้วตอนนี้ผมจัดใหม่ นี่
มีอะไรครับ
โอ้ซี่โครงไดโนเสาร์
โอ้โหไดโนเสาร์
นี่ก็หวานเจี๊ยบครับพี่
มันจะช่วยยกหน่อย
โอ้โห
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 ต้องให้
ต้องหันต้อง
เครดิตของพี่ขวัญนะครับ
นี่ เราต้องย่างก่อนนะครับ
ซี่โครงอะไรครับพี่
ซี่โครงบุญมาครับ อันนี้เอาไว้เสริมจมูกได้ คุณเล่น ซี่โครงงัวครับ
อ๋อซี่โครงงัว
ซี่โครงงัวนี่งัวน้อยเนอะ
เอาอันนี้งัวน่ะเหรอ
อันนี้งูน้อยเหรอคะ
น้อยครับ
งูน้อยแล้ว
ขนาดงัวได้ขนาดนี้ถ้างัวจะขนาดไหนครับ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเป็นของฝาก ให้ทีมงานเมดาและมาอยู่
ขอบคุณ
เจ๊เนาะ แล้วก็ทุกคนที่ไม่ได้กินวันนั้น กันนี้เดี๋ยวเราจะปรุงรสใช่ไหม
อันนี้มันกระสือเลย
แล้วทำวาบวาบเลยเนี่ยคนไหนคนไหนแล้วเนี่ย
อันเนี้ยพี่เนี่ย
อ๋อพี่นายชาร์จแบต ชาร์จแบตตัวเองเหรอ
ชาร์จแบตตัวเองเหรอ
พี่เนี่ยมี
ชาร์จแบตตัวเอง
ช่างของฝากมาให้ครับ ของฝาก
วันนั้นไม่ได้ไปวันเกิดผมฉลองยอด sub 10,000 sub ผมด้วย
ชิมเลยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้เลย
จุจุ
จุจริง
ยิงนะบานที่นี่ก็เหมือน
ครับ
อันนั้นเนาะ
เริ่มแต่
กลาง
เหมือนอะไรพี่
ช่วยหน่อยฮะ
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยถือหน่อย
ก็ดีนะ
ช่างขวัญสั่นแล้ว
ฮะ
แล้วป่าไปไหนป่าไปไหนครับ
ป๋าเด่น
เออครับ
ป๋าเด่น
แอบไปนอนหรือยังเนี่ย
สงสัยกินน้ำอมฤตเยอะเกิน
น่าจะชาร์จแบตเหมือนกันค่ะ
เอาเหรอ
รู้สึกจะแรงมากน้ำแถวนี้
ครับ นี่
เดี๋ยวเราจะใส่หม่าล่า
ครับ
แล้วก็ผงชูรสเยอะๆ จะได้อร่อยมันบอเชฟไหม
เออดีครับ
เดี๋ยวเราหาที่ปรุงมันเนาะเอาวางตรงนั้นได้บ่
อืม
หนักไหมครับหนัก
ได้อยู่ครับ
7 กิโลเกือบ10 กิโล
พอดียังหนุ่มอยู่ยังไม่แก่เอาไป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 ก่อน
เหรอ
ปกติเป็นคนหนุ่มมากครับแข็งแรงมากเลยยกเบลทุกวันเนี่ย
อย่าห้อยหอแล้วเต็งไปเต็งมา
แขนมากเลย
เดี๋ยวใครจะว่าเป็นกระสือ เอาวางนี่ก่อนบ่หรือว่า
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผสม
กำลัง
เนี่ยกระมังแบบโป๊กไอ้หรือว่าให้ตัดตองกล้วย
เดี๋ยวตัดเอา
ตัดตองกล้วยมาไว้
ครับ
ลุกบ่ต้องตัดพี่เดี๋ยวมันจะเสียของ
ย่าง
รอนะเนี่ย
เอาต้องผืนเลยเหรอ
เอาผลเลยพี่ ย่างได้
โอ้มันย่ำได้เนาะเต่ามันน้อย
ยัง
เอากึ่งก็ได้เนาะ
ไม่นอนไม่นอนผมมาช้า
ครับเดี๋ยวต้องใช้มีด
เมื่อกี้เขาเล่นตัวมาก
ใช้มีดของอย่างก็
ใครพี่
มีตรงเหนือครับ
ไม่ใช่มีดเมืองอย่างวะมีดเมืองเหนือ
ก็มีเมืองเหนือ
เออเมืองเหนือ
เราขออนุญาตมาเล่นกีตาร์ให้เพื่อนๆเลยนะมึงไม่ต้อง
นี่นะครับ
ได้ยิน
ใส่เลยบ่หรือว่าไง หรือว่า
บักเลยครับ
ผม
ยังไม่มีเมีย
บักเลยเหรอ
มีก่อนพี่พูดอย่างนี้ผมก็เสียหายเนี่ย
เขารู้กันหมดแล้วเขาไม่มีโลกยุด
ครับ
ถ้าบักก่อนต้องพี่เคยเห็นเมียผม
เฮ้ยไม่กึ่งก่อนเนาะ ต้องใช้มีดก่อน
เดี๋ยวนะ ไปทะเลาะกันนอกเฟรมได้ไหมอะคู่นั้นอะ
คนละเรื่องกันนะใช่ไหม
เออ มันหลายเหตุการณ์เกิน
เขาคุยเรื่องเมียอยู่ไง
เอาใกล้ๆก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ากิน
อันนี้ที่มันทำจากตัวมีดครับ
โอ้ย
อุ้ย
แกก็เป็นอย่างนี้แหละ
อย่าไปถือสาแกตามอายุแก
อันใหญ่มีครับพี่
ตามอายุแกไวทองครับ เอาไว้ไหน ไวทองอารมณ์แปรปรวน บางทีก็
อันนี้เรากินสดๆได้นะครับเนี่ย
ได้เต้เหรอครับ
อุ้ย
มันมีอันนี้มีน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มก็ได้นะเลือดคาโคงไง
นี่ครับจิ้มรสดี
โอ้โหยาแตกไง
มีดเนี่ย
เอาเลยครับจัดเลยครับ
โบโบ
มีใน TikTok กะละมัง
กะละมังอ่ะเยอะเอาอันนั้นเอาก่อน
กะละมังกันสามี
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับกะละมังนี่
ไม่แจ้งผมไง แจ้งผมก็ไม่เป็นไรครับ
กะละมังสุดยอดอยู่แล้วครับ
วางถึงน้องฟิงนะ รู้สึกยูทูบ
มันไม่ถูก
ยูทูบเบอร์จะสลบไปหลายคนแล้ว
อีกทางนึง
ดูเงียบ
ทางนึง
ดูเงียบหมด
ทางนึง นั่นน่ะ คนท่าจะโชว์ความเสน่ห์ก็มันดังสุดท้าย
ช่างขวัญไม่เห็นตอนบ่ายครับถ้าเห็นตอนบ่ายนี่คือจะรู้ว่าใครเป็นไงครับ
ดีแล้วนะผมมาตอนบ่ายนี่ผมก็คงเป็นแบบนั้นนะครับ
ช่างขวัญ
ครับ
เปลี่ยนกันยกครับ เหล้าตีเบียร์
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีโลโก้ครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวพี่ยานี่อยู่
โอ้ยไฟไหม้ไอ้
เดี๋ยวพี่มีแดงๆมาอยู่
ติดเหลือง
ติดเหลืองด้วยแล้วก็พี่
เดี๋ยวนี่เปิดลงเลยครับ
ครับ
ถ้ากินนี่ติดเหลืองแล้ว ตอนนี้พี่ติดอะไรครับ
ติดใจครับ
นี่ นี่แกมองขนาด
นี่ไม่ติดอย่างอื่น
ติดใจ
พี่ยุทธก็คิดนะว่าติดอย่างอื่นนะ
ยศยืมรถเครื่องเอา ได้ไปร้านอย่างเหรอ ตำนานยองแล้วก็มี
เยี่ยมจริงๆถ้าตำนานยองนี่ต้องถามคนนี้ครับ
แล้วก็มีอย่างเหรอตีน้องมดพาไปอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยจับอะไร
ยา
แล้ว
ช้า เดี๋ยวล้างมือก่อน
หมักเลยไม่ดู
มักเลยเนาะ มักกำยางบอกหรือว่าไง
กำยางครับ
รวมหมดอันนี้เป็นพริกมาล่า ลองดมครับ พกกระเด้ง
เพื่อนจะกินตัวอะไรยัง
เนี่ย ผมคิดหรอกเพราะว่าถ้าผมมาไม่ย่างคนเดียวผมอีทหรอก ย่างนี่มีหลายคนช่วย
ใช่ ถ้าว่าพี่มาทำคนเดียวพี่ทำไม่เป็นเนี่ย
ทำไม่เป็น
จริงชิ้น
โอ้ย
อ๋อ
เยอะขนาดนี้เลยพี่
รสดี
อุ้ยระวังแสบมือนะพี่
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ขยี้แต่เอาเลยครับรสดี เหมือนลุงเด่นวันนั้นน่ะเนาะ
เดี๋ยวมาวะ ของแท้
พี่ก็ทำเอาลาดใส่แขนแล้วพี่ก็รูดนี่ด้วยครับพี่
ชิ้น
ไปพี่ด้วยครับ
ผ่านไป เอานี่ครับ
เกียด
โอ้ สุกแล้วครับสุกแล้ว
โอเค
เอ๊ะมันไฟไหม้
อันนี้หมักไว้ก่อนเนาะ
มันไม่ใช่ย่างนะพี่นะ
เผา นี่ไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไป
เออ นัวขนาดนี้
ให้หัวร้านไปข้างนึง
เออ โอ้โอ้โอ้
ระวัง
ครับเดี๋ยวตำส้ม
น่ากินมากเลยเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยครับ
เดี๋ยวมาชิมนะ
มันตับมัน ของตับ
อันนี้หมักไว้ก่อนเนาะอันนี้ไว้นี่ก่อนครับ ตัวมันได้ทีละชิ้นนะ โอเคครับครับ
เรา
นี่ล้างมือก่อนแป๊บนึงโอ้เดี๋ยวกินนี่
หวานเจี๊ยบสิครับ
ฝีมือเขาหน่อยเออเอา หวานเจ๊ะหวานเจ๊ะ
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับพี่
ไม่ให้ยุทธกินก่อนถ้าเป็นไรยุทธก็เป็นก่อน
ยอดเลยครับ
ไปพี่
โอ้ยมันต้องกินกับแคบหมูนะนี่นะ
ใช่เอาแค่หมูมา แค่หมูมาพี่เอเอามาโหแค่หมูอ่ะโรงงาน
แคบหมูจากเ
เจ้าของโรงงานมาเองครับพี่เอ
เชฟอิลิ
เพราะว่าวันนี้จะไม่มีใครร้องหัวใจกระดาษเพราะเก็บไว้ให้พี่เอคนเดียวครับ เออกระดาษแต่มีสาวบ้านให้กบาท โลกก็ปลิวดี
ท้ายนอนทีนี้
มันใครจะปลิว มีต้นมะขามอยู่
อร่อยนะครับ
ใช่
ถ้าถามว่าเอไหนก็คือเอฟแคบหมูอะกะ
พี่เอแค่หมู
แคบหมูนะกะ
ตั้งแต่ออกคลิปไปนี่โอ้ยอดออเดอร์เพียบ
ออเดอร์อะไรครับ
ออเดอร์บริจาค ออเดอร์บริจาคโรงเรียนขอบริจาค ขอบริจาค โรงเรียนนี่ก็ขาดแคลนแค่หมูขาย
เฮ้ย แคบหมูต้องกินกับส้มตำ
กินน้ำกันกินน้ำกัน เมื่อใดเขาจะได้ไปเคยลาวะ อะไร
โอ้โหคือกันครับ
อะไร
20 มกรานะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมาชิมหน่อย
นี่10 มกราเอ้าตรงวันแต่งงานพี่พอดี
เอ้า
อะไร
พี่จะแต่งงานรอบที่9เหรอครับ
เราที่เก้า
โอ้โห
เอารอบสองก่อนดีไหม
อร่อยเข้ามากเลยครับ
ครับผม
ตำเนี่ย
ใช่
ใช่ครับแต่ตอนนี้แค่หมูจะเต็มส้มก่อนส้มตำนะแคบหมูเยอะกันน่ะมาเห็นแล้วเนี่ย ไม่คิดจะวางให้ผมกินบ้างเลยครับ
ช่างขวัญ
โอ้ฮะ
พี่ไม่ถือมันไม่อร่อยนะครับพี่
ไม่อร่อยเหรอครับ
ไม่อร่อยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ขออิ่มไว้ก่อนครับ
ตอนนี้ลุงกันเนี่ยไปไหนครับลุงเนี่ย หายเสียบไปเนี่ย
สองลุงขอพักผ่อน
โอ้ผมว่า
เพราะว่าใช้อายุไปเยอะไม่เยอะ ลดอายุไปเยอะ ดำแตะกรอบเหรอกรอบได้ถึงกี่วันเนี่ย
เพิ่งมาเช้ามาครับ
นี่นะ
ขอบคุณครับ
เอาแต่ตั้งกระเพาะปลาได้หรือ
ได้ข้าวนึ่งนี่สุดยอดแล้ว
หมอดีกว่าข้าวนึ่งทอง ครับ มีครับ น้อยหมีครับมีนะครับ ไปก่อน
เหมือนเดิม
เป็นไงครับตัวช่วย
เหมือนเดิมครับ
สุดยอดเลยเนาะ
กรอบ
เดี๋ยวไปเปิดสาขาที่
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์ครับ
แคบหมูนะกะ ไปดังไกลถึงเวียงจันทร์
เอ๊ะไหนเอ๊ะแคบหมูกะ
แคบหมูนี่ปัญหากะ
ไปเอานั่นเลยกันแล้วไง
ไม่มีปัญหามีแค่นี้ครับ
นี่ครับ
ปลาออดเมาอย่างครับปลาออด
ยังของพิยุทธ์อ่ะ
กินสองสามบก
เบิดเกียวเบิดเกียว
ตำจอก
อ๋ออันน่ะ อ๋อน้องหัวเราะน่ะ
อร่อยจริงครับพี่เอเนี่ย น่าอร่อยจริงไหม
ผมว่า ตั้งวงกันไหม
ตำซั่วตำซั่วตำ
กูน่ะตั้งนี่ครับตั้งวงไหม ไปย่อยเอาที่บอก
ครับนั่งกินให้ไปด้วยครับ
นี่ครับ หมูย่างเมืองตรัง
เนื้อวัวเนื้อวัว
อันนี้เนื้อวัวนะครับ อันนี้ซี่โครงวัวครับ อันนี้ซี่โครงอะไรนะ วัวเหมือนกันเหรอ
อันนี้หมูอันนี้
อ๋ออันนี้หมูครับ อันนี้วัว
วัวชั้นดี
ครับ ชั้น2ชั้น3ครับ
ชั้น8
อันนี้ท่านประธานครับ ท่านประธานที่หล่อที่สุดในวง
ไม่นู่นไม่เห็นครับ
ไม่เกี่ยวครับ ท่านประธานชอบ108,000 เล่ม นี่ใช่ไหม นี่สม
ความสุขของขวัญ
โอ้ย รักเองเจ็บเองจะไปโทษใครอันนี้จิ้นงัวแล้วนะ โอ้ย อันนี้ไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ ไปแล้วสองชุดแล้วครับเออขนาดครับแก ลองโก้ไม่เกินนะครับ โอ้นี่ของเรา เดี๋ยวทั่วเนี่ยผมขอเกินเดี๋ยวผมขอลองกินนะ จัดไปครับผม นี่นะครับ ผม กึ่งเดียวเหรอพี่ ครับ เอากินเก็บ ผมจะแง่ไงผมจะแง่นะ พี่อันนี้ไปเลยได้ไหม ไม่ผมคะแนนเนี่ย ก็ได้นะครับ อันนี้เอาตัวหมดเลยเหรอ ได้ครับเอาไปเลยพี่ เงี้ยเลย เอาไปเลย
จับโชว์หน่อย
ครับครับ
นี่
มีตลุด
ผมชอบแง่นจีนนะฮะ ผมชอบกระดูกอ่อน
มีเดียมแรครับพี่มีเดียมแร
ชอบสาวอ่อนได้หรือเปล่าครับพี่
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
อร่อย
มันเป็นไงครับ ระหว่างสาวอ่อนกับกระดูกอ่อน
ใช่นี่แบ่ง
พี่
คนนี้เลยเอาทำขอกินเลย
พี่ทำชอบอยู่แล้วครับพี่
ครับชอบแล้ว
กระดูกอ่อน สุดยอดเลยครับ